ท่านนึกภาพออกนะครับว่าวัดต่างๆเนี่ยถ้า อยู่ในเขตพระราชทาน จะเป็นวัดประจำพระราชวัง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆวัดเหล่านั้นเนี่ยจะได้รับการดูแลจากพระเจ้าแผ่นดินด้วยเราจะเห็นว่าวัดที่อยู่ในวังเนี่ยมีที่ไหนบ้าง ตั้งแต่สุโขทัยมาก็จะมีวัดมหาธาตุนะครับ ถ้าอยุธยาก็จะมีวัดพระศรีสรรเพชญ ธนบุรีมี2วัดที่อยู่ในเขตวังก็คือวัดหนึ่งชื่อว่าวัดแจ้งหรือรู้จักกันในนามของวัดอรุณราชวรารามแล้วก็วัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยารามที่อยู่ในเขตวังส่วนรัตนโกสินทร์ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดนี้นั้นเนี่ยตามประวัติบอกว่าเจ้าสัวหงเป็นผู้สร้างแต่ เอกสารหลายเล่ม มองอีกแบบหนึ่ง บอกว่าคนตรงบริเวณตรงนี้น่าจะเป็นกลุ่มคนมอญมากกว่านะเพราะว่าหงส์นั้นเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของมอญ ทุกท่านคงเคยไปถ้ามีใครเคยไปพม่านะฮะเราอาจจะเห็นว่าเขาจะมีหงส์แต่หงส์ของเขาจะไม่เหมือนหงส์ไทยหงส์ของพม่านั้นเนี่ยจะตัวสั้นๆตัวป้อมๆเหมือนเป็ดนะครับแต่หงส์ไทยนั้นคอจะยาวๆนะฮะวัดนี้นั้นชื่อหงส์รัตนารามอย่างที่บอกแล้วเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ใกล้เขตกับพระราชวังเดิมเนี่ยที่ตรงนี้ก็เลยเป็นที่ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเนี่ยโปรดที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงนั่งสมาธิ อยู่ที่นี่นะครับและอีกวัดหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันแต่อยู่คนละฝั่งคลองก็คือวัดอินทาราม จะอยู่ตรงตลาดพลูนี่มี2แห่งนะที่พระองค์จะโปรดมาประทับอยู่ที่นี่ กู้เอกราชนะฮะคือทุกท่านให้ทุกท่านนึกภาพใหม่เลยว่าสมัยก่อนมันไม่มีคำว่าชาติ มันคือกลุ่มคือแคว้นต่างๆที่รวมตัวกันขึ้นมาอยุธ ในฐานะที่เป็นเมืองการค้าแต่ปรากฏว่าพม่าเองเนี่ยเขาเห็นว่านี่คือคู่แข่งสำคัญเขาจะต้องจัดการให้ได้เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าตอนสงครามเสียกรุงครั้งที่1กับครั้งที่2ไม่เหมือนกัน ที่เสียกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีหรือที่เรารู้จักในนามของพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านไปถึงจันทบุรีไปถึงตราดแล้วกลับเข้ามานะกลับเข้ามาถึงย่านตรงนี้แล้วเนี่ย พอเข้ามาก็คือต้องขึ้นไปจัดการพม่าที่ตรงค่ายโพสามต้นก่อน เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาคุม อยุธยาอยู่เหนือขึ้นไป6 กิโล นะต้องจัดการตรงนั้นก่อนแต่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าช่วงเวลาที่เมื่อพม่าเขาอยู่เนี่ยเขาอยู่แป๊บเดียวแล้วเขาก็กลับไปเพราะนั้นก็ทิ้งให้พวกนายกองมอญพวกที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังคือสุกี้พระนายกองคนที่ตีบางระจันนั่นแหละนะครับก็คือเอาจัดการคนนี้ก่อนพอจัดการแล้ว นะก็ต้องหาที่มั่นก็มองดูว่าอยุธยานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะดูแลไหวเพราะว่ากำลังของท่านมีหยิบมือเดียวนึกออกไหมฮะแต่ถ้าอยู่ที่อยุธยาเนี่ยศพยังเต็มเมืองอยู่แล้วก็การที่โดนเผาผลาญเนี่ยมันไม่ได้โดนเผาผลาญเพราะว่า เผาหมดทั้งเมืองคือเผาแค่ตัวพระราชวังแต่ในพระราชพงศาวดารบอกว่านั้นไฟไหม้นั้นลามไปถึงบ้านต่างๆประมาณ10,000 กว่าหลังคาเรือน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเมื่อก่อนมันเป็นเรือนหญ้าแฝกทั้งนั้นเองนึกภาพออกไหมฮะเป็นแฝกเพราะนั้นก็ไหม้ไปบางส่วน ก็ต้องหาที่แหละว่าอยู่ที่ไหนถึงจะเหมาะ ก็มองดูว่าตรงบริเวณตรงเมืองธนบุรีเนี่ยน่าจะเหมาะจริงๆพระเจ้าตากเองท่านก็ไม่ได้รู้จักตรงนี้หรอกแต่ท่านต้องดูว่าถ้ามาต้องรักษาตัวเองให้ได้นี่คุณสุภวรรณมาช่วยกันคุย ผม
เดี๋ยว
จอมยุทธของสถานที่มาผมก็รอไง
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารอ